แม่นร้านนี้บ่น้อ Eed Ponglang เพิ่นนัดมา บะ ภาษาไทยก็บ่มีให้อ่าน มีแต่ภาษาอังกฤษ คือสิแม่นอยู่เว้ย เห็นรูปงัวอยู่ ไป โอ้หวัดดี หวัดดีเสี่ยว เป็นไงสบายดี หมอ Eed Ponglang หมอนัดมากินซี้นร้านเนี่ย เห็นหมอบ่โอ้ตามหัวปากเนาะไปเข้าไปกินนำกัน ไปไปหาหมออีททางในพุ่นละ ของแซ่บๆแพงๆให้ลองมึงก่อนนะ อยู่ไหนวะ
สวัสดีค่ะ มาหาใครคะ
สวัสดีครับ พี่ Eed Ponglang ครับนัดผม
พี่โปงลางอ๋อ
ครับผม
ประตูนะคะ คุณพี่อันนี้อ่านคำว่าเลื่อนนะคะสระเอลอลิงนะคะสระอือไม่เอกเอาอ่างอ่านว่าเลื่อนอย่างนี้นะคะ
ครับผม
คุณพี่ต้องเลื่อนนะคะ เอามาอีกแค่นึงเลือกจ้าเอาไปไหม
จ้าจ้า เอ้าสปีดหาสิแตกอิหยัง เลือดทีเดียวกูก็เข้าได้แล้ว สัวหรือกูเสือวะ
สวัสดีค่ะ Lady Butcher สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับ อ้าวนี่พ่อโดนและบ่
พี่ครับ ที่นี่ร้านเนื้อที่ดีที่สุดในย่านนี้พี่จะมาพูดภาษาอีสานผมฟังไม่รู้เรื่อง พี่จะมาพูดอะไรนะครับ คุณศิลป์นั่งนั่ง
กูขี้เดียดมาแล้ว
กินเป็นบ่นี่ ขนมปังนี่ร้านเพิ่นมีขนมปังให้กินพร้อมเด้ นี่ ยังก่อนนะ
โอ้กูว่าเป็นตาแซ่บแถวว่าซั่นดอก
เอาลองเบิ่ง เกิดมาเคยกินมาขนมปังคนอันนั้นเองเนี่ยเอาซิม
แซ่บ
ได้เนาะ นุ่ม มาถึงร้านนี้ อันดับแรกขนมปังคนที่เสิร์ฟก่อนเลย เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
เคยมาดูบ่ร้านนี้เคยมาดูบ่ร้านนี้
ฮะ ร้านนี้วะ เทื่อแรก
เทื่อแรกมันบ่
ข่อยใฝ่ฝันมานานว่าจะได้มาร้านเนื้อแบบนี้ในชีวิตหนึ่งข่อยอยากกินซอยจุเนื้อที่ราคาแพงที่สุด
มันแพงประมาณใดล่ะ
เว้ยข่อยสิให้พี่น้องคนอีสานเฮาได้ภาคภูมิใจว่า ร้านเนื้อแบบ ต่างประเทศเนื้อกิโลละหลายพัน
ไปเอิ้นเจ้าของร้านมาคุยมึงนะ
เจ้าของร้านบ่เอ้าเจ้ายังบ่เห็นเจ้าของร้านบ่
บ่เหลียวเห็นแต่เด็กเสิร์ฟมาเปิดประตูให้วันนั้น
ตายแล้ว หูมีตาหามีแววไหม
หูมีตาหามีแววไหม
ครับ
มันคือหยัง
คนเมื่อกี้นี่แหละเจ้าของร้าน พี่นัทเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปหาพี่นัท เจ้าหญิงสายเนื้อตามผมมาเลย นี่ พี่นัทเปิดแมสไปยัง
เปิดแล้วจ้ะ
คุณยโสธรเจ้าของร้าน Lady Butcher ที่โด่งดังที่สุดเจ้าหญิงสายเนื้อ
บัว
พูดภาษาอีสานได้ด้วย
ได้จ้ะ
บ่อายบ่
บ่อายมาก
บ่อาย
มากหลาย
คุณยโสธรร้านนี้เปิดโดนแล้วบอกครับ
เปิดมา5 ปีจ้ะ
เปิดมา5 ปี
ค่ะ
คือพี่ผู้ชมครับถ้าคนไม่ใจรักและก็ไม่มีความรู้ด้านเนื้อจริงๆจะไม่กล้าเปิดเพราะว่าผมเห็นหลายๆคลิปแหละที่เห็นพี่นัทผมก็ไปศึกษาก่อนทำการบ้านก่อนที่จะมานี่เป็นผู้หญิงคนเดียวซึ่งเวลาพูดแล้วมีเสน่ห์แล้วก็รู้เรื่องเนื้อหมดเลย อันดับแรกเราเดินดูก่อนดีกว่าว่าที่ร้านพี่นัทมีเนื้อ
เชิญเลย
เนาะ
ค่ะ
ประมาณไหนผู้ชมมาดู
น้องอีทเปิดเลยตั้งแต่ตู้แรกตู้ใบที่1ใบที่2ใบที่3ค่ะน้องอีทอยากได้ตรงไหนเลือกเลย
โอ้โห พี่นัท
ถ้าเป็นตู้แรกจะเป็นเนื้อนำเข้าจะเป็นของยุโรปทั้งหมดเลยนะคะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่จะมีของสเปนนะคะมีของเยอรมันนะคะตอนนี้คือไม่มีแล้วแหละอันนี้พี่นัทบอกมาประมาณเกือบจะน่าจะ2 ปีแล้วแหละเกือบ 2 ปี16
เฮ้ย
เดือนแล้วค่ะ
คืออะไรพี่นัทบ่มคืออะไรฮะ
เกือบ2 ปีก็คือเป็นวิธีการเขาเรียกว่า dry age นะคะคือการเก็บเนื้อเพื่อที่ว่าให้เขาได้กลิ่นแบบหอมนมเนยหรือว่ามีแบบมี flavor มากขึ้น
คำว่าไดเอทก็คือเอามาเก็บไว้ให้นานใช่ไหมพี่
เก็บไว้ที่ตู้ที่ควบคุมความชื้นสัมผัสได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นัทจะให้ดูเปรียบเทียบเนื้อที่บ่ม2
อุณหภูมิที่เหมาะสม โอ้ ครับขอดูหน่อยพี่
ปีกับเนื้อที่แบบเพิ่งเก็บมาประมาณ1 อาทิตย์กลิ่นแตกต่างกันมาก
ครับ ครับ
อ่ะลองแบบ
เออ
ได้กินมั้น้องหลาได้กินมั้ โอ้ยเอามากินซักขนาดไหน
มันก็ยังแบบได้กลิ่นหอมของไขมันนะเขาเรียกว่าเป็นไข
เออเออ
เนี่ยเป็นไขมันไข
แบบไขงัว
อืม
อ๋อ
งัวเขาเป็นมันนั่นแห้งโดนมันแห้งหอมเนาะวัฒนธรรมการกินเนื้อของสเปนนะคะของสเปนมันจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าการบ่มเนื้อก่อนเขาจะกิน
เออ อ๋อ
แต่ว่าออสเตรเลียบ่ต้องเพราะว่าเขากินแบบธัญพืชมันนุ่มอยู่แล้วก็บ่ต้องบ่ม
อ๋อ
ผู้
จะเป็นงั
ชมมาดูราคานะครับมาดูราคาของพี่นัท
วสเปนจ้ะ
อันนี้คือ
อันนี้ชิ้นหนึ่งไอ้ขาย 400 กรัมขาย9,000
dry age ชิ้นหนึ่ง 400 กรัม
400 กรัม9,000
ใช่ใช่กิโลละอันนี้ขายกิโล25,000นี่ชิ้นจำนี้ขาย9,000ประมาณนี้9,000
ป้าถูก
อันนี้เอเคลือบโดยบนแม่โลไว้เคลือบโดยไขกระดูกงัวไว้อันนี้นะ อันนี้ชิ้นละ9,000ตรงละมัน2 ปีเนาะก็ต้องให้รางวัลเขาเขาเป็นงัวที่ดีที่สุดในโลก
โอ้โอ้โอ้ นิสัยบ่นิสัยง่วงบ่
สายพันธุ์จ้ะสายพันธุ์นี่ก็เรียกว่าลูเบียกาเยย่ามาจากแคว้นกาลิเซีย
สายพันธุ์
เป็นงัวสายพันธุ์ดี
นะคะ เป็นงัวสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกจากนักชิมทั่วโลก
พี่น้องทั้งตู้เนี่ยครับพี่นัทบอกประมาณ 2-3 แสนนะเนื้อทั้งหมดเนี่ย
รวมตัวนั่นก็เป็นล้านได้หนองหลายเลย
แต่เป็นโจรเขามาบ่ต้องรับเงินดอก
โอ้ ลักซินอะไรเอ็ดกับเขาเรียกว่าอันนี้เป็นเนื้อแบบไหนพี่
ก็เป็น dry age เหมือนกันแต่ว่า
เป็นได้เอ็ดเหมือนกันแต่อายุน้อยกว่า
คนละสายพันธุ์ตัวนั้นมันจะเป็น grass fed ใช่ไหมเป็นวัวกินหญ้าและเป็นวัวแก่ตัวนี้จะเป็น
ครับครับ
grain fed
grain fed
เป็น grain fed ก็คือขุนด้วยธัญพืชอันนี้จะเป็นระยะสั้น150
ครับ
วันตัวนี้จะเป็นวากิวนี่ขุน400 วันเห็นไหม400 วันลายเขาจะมีลายหินอ่อนอารมณ์เหมือนในญี่ปุ่นแต่ตัวนี้เป็นออสเตรเลียนะ
400 วัน อันนี้คือ1ชิ้นหรือเปล่าพี่นี่
หนึ่งชิ้นอันนี้ประมาณ2 กิโลแต่พี่นัทก็จะขายกิโลละ
อันนี้ 5,900
5,900 ค่ะ
โอ้
โอ้โห
กิโล 5,900อันนี้ขาย400 กรัมอยู่ที่2,900ค่ะ
อันนี้กระดูกยาวนะครับส่วนนี้
นี่กระดูกยาวเรียกว่าโทมาฮอก
เออนี่กระดูกยาว
ส่วนนี้คือว่า ribeye
เออ
ribeye มันบ่แต่มันมีกระดูกสันซ้ำนี่มันเอิ้นว่าโทมาฮอกก็เอิ้นว่า prime rib
ครับ
แต่มันย่างสิเอิ้นว่าเป็นโทมาฮอก
กระดูกยาว
ชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่พี่นัท
ชิ้นนี้เอิ้นขายอยู่5,900นี่แหละ
5,900นะครับชิ้นนี้โอ้โห
ว้าว
เอาละครับพี่นัท
จ๋า
พี่สายสินครับ
ครับผม
เรามาทำแจ่วขมๆเพื่อจะจิ้มกับเนื้อราคาแพงๆของชาวต่างประเทศกันแล้วก็ของที่ร้าน Lady Butcher กันผมจะทำแจ่วขมก่อนแจ่วขมบ้านเฮานะครับ
ครับค่ะ
ของ
เนี่ย
ถ้ามันแซ่บนี่เอ้ยขออนุญาตเอาลงในเมนูเด้อ
ผมเนี่ยเขาเอิ้นสู ตรเล็บรุดครับเขาเรียกว่าซอยจุ อี Eed Ponglang กันเลยครับอันนี้ข้าวคั่ว
ครอบครัว
ข้าวคั่วครับ
อืม พริกป่น
อีสานเนี่ยกินเผ็ดมากแต่ผมว่าไม่ต้องเผ็ดมากมันสำหรับกลางๆไว้ดีกว่า
เผ็ดก่อนเด็กคอยกับอีสานอยู่เด้
ผู้ชมครับ
ช้อน ครับ
ครั้งแรกกับการซอยจุ เดี๋ยวเราจะซอยจุกินแบบ ตามแบบฉบับของสแตนดาร์ดตับ คุณสายสินก่อนนะครับเด้อขออนุญาตใส่ซอนนะครับพี่น้อง
ที่เป็นแซ่บ เอาที่ เอาเลยเอานานละเออ
ว้าว
อืม
เออแซ่บอีหลีวะ
ของเราเนี่ย สูตรน้ำจิ้มขมยังไงกระแสบพี่น้อง
แสบแม่นบ่
มันจะอดได้โว้ย
ดูพี่นัทนะครับ ผู้ชมครับเดี๋ยว
จ้ะ
ดูพี่นัทก่อนนะครับ
อืม
บ่เอออยากย่างซื้อ เอ๋มันก็ยังดิบๆอยู่แต่ว่าแบบอารมณ์แบบสะดุ้งไฟ medium rare
อ๋อมีเดียมแร
กินแบบ medium rare
นี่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 มักแนวนี่นี่
เนี่ยคนกินเป็น
อ้าวมีเดียมแร่เอาไป
นี่ นี่นี่นี่ละ
อืมมีเดียมแร่
ไปหากินตัวนี้ละนี่
นี่
ฟอร์มมันฟอร์มมันฟอร์มเนี่ย
นี่
หายมันก็ดูอ่ะ
อู้ เงินขอไปจุ่มจุพี่เลยผมเป็นอย่างเนาะ
อายเฮ็ดขนาดนั้นแล้วไผสิว่าหยังล่ะ
ลองวางเที่ยวกินเบิ้ง
บ่ว่าดอกแซ่บบ่ล่ะบัดนี้
อืม อืม
หยิบมาโลดอันไหนก็ได้ท่านอร่อย
ผู้ชมครับอันนี้ฮะ
นุ่มนุ่ม
เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ ชิ้นนี้ อยู่ประมาณกี่กรัมครับพี่นัทเนี่ย
200 กรัม
200 กรัมนะครับถ้าอยู่ที่ร้านเนี่ยฮะ
นะครับให้
ดูนะครับ
ราคาเท่าไหร่กัน
อันนี้
990
990 บาทนะครับ
990นะ 10คน
ตบตบตบ เอาน้องลาสิหั่นว่าแม่นบ่
พี่นัทท่านให้ผมนะผมสิจุ
โอเค
นี่ละนี่ละนี่ละ
เอาขอก่อนเด้อเอาเบิ่งแล้วผู้ชมเด้อ มันบ่มีความข้าวของนั่นเลยของเนื้อเลย นะ
บ่ค่ะ
นะอ่ะ ผมขอได้พี่น้องเด้อ
tenderloin สันใน
อันนี้คือเนื้ออะไรนะพี่
สันใน
สันในนะครับขออนุญาตด้วยพี่น้อง
tenderloin
น้องลากินฟินอีหลีเด้อเนี่ย
เป็นยังไง
รสชาติ มันจะมีความหนึบ คือเซลล์เหมือนเซลล์เนื้อมัน จับตัวกันแล้วก็ เวลาเคี้ยวมันจะหนึบหนึบหนึบมันจะคนละอย่างกับเนื้อที่มัน เนื้อบ้านเรานะผู้ชม
เออ
มันหนึบเนาะ
มันเด้งๆในปากไง
มันเด้งแล้วมันแบบมันนุ่มมันเด้งมันละลายเลยพี่น้องอันนี้
มันนุ่มนุ่มใน
มาน้ำเด้อ
เนื้อเขาเรียกว่าเป็นโพลา
ปากเลย
ไอ้น้ำเด้อ
รอยด์เหรอครับพี่ เนื้ออะไรนะ
<laughs> tenderloin เนื้อสันในอ่ะน้องหลาน้ำ
อ๋อนึกว่า เพนดาลอยนะครับ
เอกให้กินต่อจ้ะ
พี่ ชิ้นนี้หมายถึงว่า990เนี่ยถ้ามาที่ร้านเนี่ย รวมแล้ว
รวม side dish รวม side dish แล้ว
รวมการทำรวมอะไรหมดแล้วใช่ไหมพี่
รวมหมดแล้วใช่เน็ตเลยมีน้ำจิ้มก็ฟรีฟรีหมดเลยค่ะ
รวมบริการให้สุก อ๋อ โอเคนะครับชิ้นเมื่อกี้นะครับผู้ชมครับ
เอาจิ้มแจ่ววะนั่นมีจิ้มแจ่วเอาปะ
นี่
แซ่บแซ่บนุ่ม
ดิมเอาจิ้มแจ่วไม่อะไรหรอก
นี่ผู้ชมครับชิ้นนี้นะ
990ผมกินไปแล้ว600เลย
ชิ้นนี้990 ก็คือหมายถึงว่าทำสเต็กน้ำจิ้มอะไรเป็นจานเรียบร้อยให้เลยไม่ใช่เฉพาะ
กินไปหรอจ้ะ อร่อยปะ
ซื้อ990นะครับแล้วมาทำราคาอีกก็หนึ่งไม่ใช่ก็คือราคานี้เขาทานได้เลยใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวพี่หนาพูดได้ง่ายก็กัน
อันนี้ 5,900 บาทนะครับอันนี้ นี่พี่นัท
คอนสวยๆใช่
เป็นโทมาฮอกใช่ไหมพี่เขาเรียกโทมาฮอกเป็นส่วนของ
ใช่
อันนี้สันของหลังแล้วก็ซี่โครงลงมานี่
ใช่ค่ะเป็นส่วนสีเขียวชื่อว่า rib eye ติดกระดูกอันนี้กระดูกยาวตรงนี้จะเป็น short rib จริงๆตรงนี้เป็น
ครับ
short rib เนื้อตรงนี้ระหว่างร่องตรงนี้เรียกว่า rib finger ก็คือเนื้อร่องซี่โครงตรงนี้ค่ะ
โอ้นี่คือคิว
ตรงนี้เวลาแทะอร่อยมากน้องอีทตรงนี้จะอร่อยมากเห็นไหม ตรงนี้อร่อยถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมเอาไปทำเป็นข้าวหน้าเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ช่วงนี้ว่า rib finger ตรงนี้ค่ะสไลด์บางๆกินข้าวหน้าเนื้อ
ครับ
อันนี้ก็กินสดอร่อยมาก
เออบางเองบางนิดน้อย บางบางแต่พวกมัน บางยังไม่ได้หน่อยเนาะ เอาหน่อยๆเนี่ย
ชิ้นใหญ่ไม่ได้
ถ้ามา ladybutcher แล้วนะครับ
โอ้บอกน้อย
ถ้าตัวนี้ท่านสั่งแล้วท่านอย่าเพิ่งทำสุกหมด
เนื้อแกะเนื้อแกะ
ใช่ใช่
ให้เอาสูตรน้ำจิ้มของผมเนี่ยให้ทางร้านทำให้ก็ได้แล้วก็ลองสดๆ
ต้องแอบจดสูตร
สัก 2-3 ชิ้น4 ชิ้นก่อน
เป็นอะไร
มันจะมีความแบบ มีความแตกต่างกันระหว่างสุกกับดิบแล้วก็มีความมันความหนึบในฟันและเคี้ยวมันจะ เรียกว่ามันจะอยู่กับฟันเราไปแบบสักพักหนึ่งหนุบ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 เข้าไป
ใช่ใช่
รสชาติมันมีความมันและกลมกล่อมของเนื้อซึ่งอย่าเพิ่งทำสุกหมดทำซอยจุเหมือนผมก่อนนะฮะถ้ามาร้านนี้
เจ๋งมาก
มามีแต่
จะออกแห้งกูอยู่นี่ ห่วย
<laughs> วางเลยวางเลยน้องละ
ทำท่า อุ้ย
มีดออก
25,000เอ้ยคุณ
บ่แห้งบ่อยโอ้ยคุณ
มา
อ่ะยกขึ้น ยกขึ้น
โอ้โห
ยกขึ้น
อู้
โอ้โหหนัก
หนักโล
หนักหนักจ้ะมันหนัก
โอ้โห
วัว
โอ้ 100,000 ครับ
มีหลายแสน แสนกว่า
เนื้อ แสนกว่าได้ครับชิ้นนี้พี่น้อง
ว้าว
แสนกว่า
อ๋อต้องเอาด้านหน้ามันออกนะผู้ชมดูนะฮะ
ใช่เอ้ยต้องเชิญเอาน้ำมันออก
เห็นไหม
เนื้อมันสวยมันแบบอารมณ์แบบซาลามี่เป็นแฮมนะ
โอ้พี่น้อง
เนื้อเขาสวย
อืม
เป็นก็จังแบบว่าอันนี้มันจะเด้งมันจะสูลิ้นกว่าอีกนะ
เชลมี่ที่กินกับไวน์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่กินไว้บ่เหรอ
โอ้ครับ
บ่กินบ่ ไปกินใจเสียให้กิน
ใครมาถามซื้อก็บอกว่าขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้วแต่เอาไว้
เป็นงัวที่ดีที่สุดเอานะซื้อยังก่อนซื้องัว
รูเบียกายายา
ลูเบียกายาย่าจำ
รูเบียกายาย่า
กาเยย่า
ดีๆนะครับเด้อลูเบียกายาย่า มันแสบอีหลี
รูเบียกาเยย่า
ลูเบียกายาย่า
ผมมาจิ้มเลยผมมาจิ้มเลย
บออันนี้ไม่ต้องจิ้มค่ะตัวนี้กินได้
อืม
ผมมาจิ้มนี่ผมมาจิ้มผมมาขมเนี่ย
เลยสดๆเลย เดี๋ยวนะจีลองเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ
อืม
แบบสะดุ้งไฟแป๊บนึงไปเบิ่งเด้อเห็นบ่เขาจะเริ่มเปลี่ยนทางอีดเบิ่งเขาจะเริ่มเปลี่ยนื
อ ม อ
เห็นบ่เปลี่ยนื
ม โอ
จะหอมแบ้บยิ่งหอมกว่าเก่าอีก
มันบ่คือกินงัวนะ
บ่มันบ่คืองัวแล้ว
เออ
คุณผู้ชมครับกินไม่เหมือนวัวเลยพอมาแบบใส่ไฟพอซำลานิดนึง
ใช่
อืม
เนี่ย
สะดุ้งไฟซื่อๆ
สะดุ้งสะดุ้ง
เออ
มันเขานี่ตัวสิได้ทดสอบเลยว่าเฮ้ยความเป็นเจลาตินความเป็นเยลลี่มันอยู่หม่องนี้นี่ตัวสินะ
เมื่อนี้ได้ความหูหลายแล้วก็บ่รู้ว่ามันสิมีกรรมวิธีเฮ็ดให้เนื้ออยู่ได้โดนขนาดนี้พี่น้อง 2 ปีแล้ว
อ่ะฟังละเอา เกลือพริกไทยบ่เดี๋ยวเอาเกลือพริกไทย
เราเชี่ยวชาญเรื่องเนื้ออีหลี
กินธรรมดาลองกินบ้าง
ขออนุญาตนะครับ
ลองดู เขาเป็นพระเอกตัวง้อตัวนี้
เป็นยังไง
โอ้โห
สุดยอดแล้วเดี๋ยวให้ได้กิน
มันแล้วก็พอมันมีเกลือเข้ามาอีกเค็มเข้ามาอีกนะพี่เอ้ย มันเกาะลิ้น
แม่นบ่
มันเนึบลิ้นหรือนิบแขว
บ่เชื่อหรอก
อ่ะ
ลอง
เดี๋ยวผมใส่ให้
เออ
เอามาเทนตะลอยลงได้เลย
เอาละเอาละบ่มักมันไหน
ไม่มีที่คีบเลยพี่นะ
อ่ะเอาเลย
จับเหมือนไม่ร้อนเลยเนาะ
อืม
อืม มัน
อ่ะอันนี้เกิดพี่นัทอะไร
ค่ะไอตัวนี้จะเป็น
อันนำอะไร สิ
starter นะคะทานก่อนที่จะมา main อันนี้เรียกว่า main course เนาะ
อ๋อ
อันนี้ถือว่า educate ไปด้วยกันเนาะ starter ก็จะมีเป็นสลัดสลัดตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น rocket salad rocket salad ที่นั้นก็จะ on top ด้วย
ครับ
Parmesan cheese นะคะ Parmesan cheese ก็คือบ่มประมาณ
ครับ
3 ปีนะคะแล้วก็โรยด้วยตัวเบคอนกรอบอะค่ะ ส่วนไอตัวนี้เขาจะเรียกเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งกระเทียมเบคอนการสั่งเนื้อต้องทำใจว่า
อ๋อ อ๋อ
main ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็คือเหมือนต้องเอสเห็นนั่นแหละเพราะว่านอกจากจะย่างเตาถ่านแล้ว
ครับ เมน ครับ ครับครับ
นะคะเราจะต้องรอพักเขา rest กระบวนการ rest นะคะก็คือว่าทำให้น้ำเลือดวัวเขากลับซึมเข้าไปในเนื้อสเต็กที่เราย่างเพราะอะไรจะเห็นทั้งความจุยซี่ค่ะความแวววาวของวัวเห็นไหมคะ
อืม ครับ ก่อนจะลุยมื้อหนักขออนุญาตก่อนนะฮะ อืม
ทานไอ้หยัง
มัน
กินน้ำแน่ ว่าเป็นสันแหละเป็นหยังน้องล่ะ
คือ
เป็นอะไร
อ๋อเวลาเรากินเนื้อเนี่ยเราป้องกันเอาไว้แต่ตัวเนี้ยผมชอบเวลาผมไปลุยเนื้อต่างๆอันนี้มันจะย่อยง่ายแต่สำหรับพี่ย่อยง่ายอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ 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 ใช่ใช่ไม่ค่อยได้กินดื่มไวน์พี่ดื่มไวน์ก็ย่อยง่ายค่ะ
อ๋อเหรอครับ ร้านเปิดจะโมงหอจะโมงครับ
10 โมงเช้าฮอดถ้าวันจันทร์จันทร์ฮอดเสาร์เอยเปิด 10 โมงเช้าฮอด4 ทุ่ม 4 ทุ่มละตอนนี้ก็บ่ค่อยมีลูกค้าแล้วแหละก็4
10
ทุ่มแหละตะกี้5 ทุ่มเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้วันอาทิตย์เอยก็เปิด 10 โมงเช้าปิด3 ทุ่มครึ่ง
ครับ
อาทิตย์ปิดเร็วหน่อย
เบอร์โทรครับพี่น้องผมขออนุญาต
จ้า
เบอร์โทร
099
099
099เออ0 099ค่ะ646 9365ค่ะ
0996469365
ใบหวยงวดนี้เนาะ
ห่วยมันไม่ออกแล้วบอนี่9365นะครับก็โทรมาจองได้หรือว่าโทรมาถามว่ามีเนื้อส่วนนั้นที่ท่านต้องการอยู่หรือเปล่านะครับโทรมาหาพี่นัทพี่นัทใจดีมาก
ค่ะ ปกติศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเนื้อค่อนข้างเต็มอยู่แล้วอะค่ะแต่วันศุกร์อาจจะมาช่วงเที่ยงเนาะเพราะว่าตอนเช้าเบิกเนื้อมาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับวันนี้สไตล์ตับขอบคุณพี่สาวคนสวยของเราเขาว่าเจ้าหญิงสายเนื้อนะครับฉายาของเขานะครับขอบคุณพี่นัทมากครับ
อ๋อ <laughs> ฉายาใหม่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมาอุดหนุนพี่สาวผมด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ